ต่ออีก720ครับผมโอ้โหแตกหนักจัดเต็มกันเลยไหลลื่นชื่นใจกันเลยนะทุกคนนะโอ้โหดูดียังไม่จบเลยไดโนเสาร์มาแห่ เรียบร้อยฮะ2,000 กว่าบาทเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาพบกับบังโคลนอโลนแน่นะวันนี้บังจะพามาดู อาณาจักรจุลศิษย์นะครับบังพาทุนมา820กว่าบาทนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเกมนี้แตกให้บังไปเท่าไหร่นะไปเริ่มต้นกันเลย เริ่มต้นที่ bet 10 บาทเลยแล้วกันไปอย่าลืมกดเทอร์โบทุกครั้งด้วยนะจ๊ะนี่โบ๊ะเข้าไป 2,800 เลยจ้า ไหลกันตามไปติดๆแม้โอ้ย อ้าวถือว่าเป็นไม้แรกที่สดใสนะทุกคนนะ นี่โบ๊ะเข้าไป เจมามันต้องแบบนั้นเลย งับเข้าไปอีก240ครับ โอ้266เลยจ้า266เลย ปลึง เซบลู ยังไง เคมาต่อ โอ้โห นี่หมับเขาให้นกมาไหมนกมาไหมอีก268ครับเจต้องตกแล้วแหละเจต้องตกแล้วแหละไปอีก1,080จ้าวายเชื่อมขนาดนี้ยังไงไปต่ออีก720ครับผมโอ้โหแตกหนักจัดเต็มกันเลยไหลลื่นชื่นใจกันเลยนะทุกคนนะโอ้โหดูดียังไม่จบเลยไดโนเสาร์มาแห่ เรียบร้อยฮะ2,000 กว่าบาทเลย เราไปเพิ่ม bet สักนิด กระโดดมาที่ bet 20เลยไปทุกคน ถ้าเราแตกแล้วนะเราต้องกระโดด bet เลยนะครับไม่รอช้านะทุกคนนะถ้ารอช้าคือมันจะทำให้เราแบบว่าเสียลายอ่ะ ลายมันจะเปลี่ยนนะ พอเราได้เสร็จปุ๊บกระโดดปั๊บเลยนะใช่ไหมโบ๊ะเข้าไปอีก320ไปนี่ถึงจะไม่ไหลดีเหมือน bet 10แต่มันก็ได้อยู่นะถือว่าไม่ขาดทุนนะครับต้องค่อยๆกดนะทุกคน เราอย่าไปรีบนะ ดูดิบางกดเป็นจังหวะเป็นจังหวะนะครับปล่อยให้มันลงให้หมดก่อนนะแล้วเราค่อยกดนะครับนี่โบ๊ะเข้าไปครับผมอีก54บาทครับนี่162บาทครับไม่ขาดทุนนะทุกคนนะไปบังพอใจแล้วครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนวันนี้บังก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า